เอาเลยอยากกินตรงไหนมุดเข้าไปเลยเอาเลยตามสบายเลยปล่อยแล้ว ไม่มีโซ่ไม่มีตวนอยู่แล้ว เอาเลย วันนี้ทองสุกกับพันล้านไม่ได้มาด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเด็กๆไปโรงเรียนกันหมดครับควานช้างไม่พอ วันนี้เติงอยู่คนเดียวก็เลยมาได้แค่สองตัวครับเอาแต่แม่มาครับ ลูกๆก็ให้อยู่บ้านแป๊บหนึ่งครับ ไปไหนไปไหนจ๊ะ ไม่ได้ออกไม่ได้ออกมานานครับผม มาเจอหญ้ามาเจอเครือ กินใหญ่เลยครับแม่วานิดา เดี๋ยวหันไปหาแม่น้อยครับ ไหนแม่น้อย เอาเลยครับเต็มที่เลยครับแม่น้อยเอาเลย เออ ครับก็พามาเดินเล่นมาเดินผ่อนคลายนะครับผม ให้เป็นธรรมชาติของเขา นี่แม่วานิดาออกก่อนไปแล้ว มาทางนี้เร็วเด็กๆเร็ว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 ลูก ทางนี้เร็ว อ่ากินไปเรื่อยๆครับกินไปเรื่อยๆ กินหญ้ากินเครือไปเรื่อยๆเลย แม่วานิดาแซงแล้ว เอาเลยอยากเดินกินตอนนั้นกินเลยตามสบายเลยครับ ก็ผ่อนคลายเขานะครับเพราะว่าอยู่ผูกไว้ที่ต้นหลักอย่างเดียวก็ไม่ไหว นี่ก็คือว่าให้เขาเดินผ่อนคลายไปด้วยกินหญ้าเล่นไปด้วยครับผม นานทีนะครับได้กินเครือ แม่น้อยท่านเขาบ่นี่เขากินไปก่อนนานะ ท่านเขาบ่นี่ โอ้ ซองมึงเพิ่นมุดหาหยัง ใส่เอาหยังน่ะ เพิ่นหาหยัง โอ้บัดได้ไม่หยาอยู่ข้างในสมพ่อละแม่ เอาเลยตามสบายเลยครับ เอาเลยคุณแม่บันิดาเอาเลยกินเลยลูก วันนี้ก็มาได้แต่คุณแม่นะครับผมเพราะว่าควานช้างไม่พอครับผมควานช้างไปโรงเรียนหมดครับ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วทางนี้แล้วฮอนะฮอฮอนะฮอมาแล้ว วันเร็ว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 ฮอนะฮอฮอนะฮอมาแล้วมาแล้วมาแล้วฮอนะฮอฮอนะฮอมาแล้วมาแล้วเร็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 ว บ้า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  มีรถมาครับมีรถมาเป็น อ่าตามสบายเลยครับตามสบายเลยอ้าวเอาเลย ครับก็เป็น ชีวิตประจำวันของเขานะครับคือว่าช้างสองตัวนี้คุณแม่ทั้งสองเขาจะรักกันนะครับติดชอบคอกันนะครับผม เป็นเพื่อนกันไปไหนไปด้วยกันอ้ามานี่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  หันไปทางนี้ หันไปทางนี้ มันย่าเขา เปลี่ยนไปครับคุณแม่น้อย นู่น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 เข้าไปฝั่งนู้น วันนี้ได้เข้าไปฝั่งนู้น เข้าไปฝั่งนู้นเออ เข้าไปฝั่งนู้นแหละเออมา เดี๋ยวมีรถมาดิมีรถมาเดี๋ยวมึงมีรถมา อ่ามาเลยมาเลยครับมากินหญ้าทางนี้แล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วลูก แม่วันนี้นะ มานี่เออ เอาเลยเอาเลย เข้าตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่นี่นี่เข้าไปตรงนี้แหละ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเออ เอาเลยครับ ก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติตามสบายของเขาเลยนะครับผมวันนี้ ปล่อยเป็นบรรยากาศ ถ้ากล้องสายหรือว่ากล้องสะบัดก็ขออภัยไว้ด้วยด้วยนะครับผม เพราะว่าวันนี้มาคนเดียวครับ ทำคนเดียวครับวันนี้ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าด้วยกันก็ ขอขอบคุณสำหรับหนึ่งแค่หนึ่งไลค์ให้กับครอบครัวพังพันล้านนะครับขอหนึ่งกำลังใจด้วยนะครับผม วันนี้ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะปล่อยพาให้คุณแม่เขาทั้งสองกินต่อไปนะครับผม เอาไว้แค่นี้ก่อนวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม